หนุ่มที่ด่าคนอีสานตัวดำ สกปรก ไม่สำนึก ลั่น ด่าออกมาจากใจ หนุ่มที่เหยียดคนอีสาน แจงปมด่า ใครอยากรับก็รับไป ด่าออกมาจากใจ วันที่ สี่ พฤศจิกายน หกสี่ ที่ผ่านมามีการตั้งห้องสนทนาในแอปพลิเคชันดัง Clubhouse ก่อนมีคลิปเสียงหลุดออกมาว่า มีการพูดคุยในเชิงเหยียดชาวอีสาน อาทิ อีสานมีหน้าที่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงกิน อีสานมีลูกตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบ คนอีสานใจแตกมักมีลูกก่อนวัยอันควร หาพ่อไม่ได้ เพราะคนอีสานมันจุดๆๆ คนอีสานส่วนใหญ่ชอบให้ลูกไปมีสามีฝรั่ง เพราะคนอีสานทำมาหากินไม่ได้ เลยต้องไปเกาะคนอื่นกิน ต่อให้ไปออกรายการโหนกระแสก็จะไม่มีวันขอโทษคนอีสาน นอกจากนี้ยังมีการกล่าวพาดพิงลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาลนักร้องสาวชาวไทยชื่อดังระดับโลก ซึ่งเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ เช่น ถ้าอีสานดีจริงลิซ่าก็คงกลับมาอยู่แล้ว ลิซ่าเนรคุณแผ่นดิน ไปอยู่นู่นก็สบายกว่าอยู่อีสานอย่างแน่นอน กล่าวหาว่าลิซ่าไปทำอาชีพอื่นที่ไม่ใช่นักร้อง จนล่าสุดแฮชแท็ก Clubhouse Toxic ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทย มีผู้ทวีตมากกว่า แปดแสน ครั้ง โดยชาวเน็ตต่างแสดงความไม่พอใจ และตามหาว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นใคร ล่าสุดหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยผู้ดำเนินรายการโหนกระแส ซึ่งถูกพาดพิงใน Clubhouse ดังกล่าว ได้กล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง สาม ถึงกรณีนี้ว่า น้องๆท่านไหนที่เล่น Clubhouse เมื่อคืนนี้ แล้วไปพูดถึงชาวอีสานเขา และบอกว่าอยากจะมาออกรายการโหนกระแสมานะครับ ขอให้มาอย่าเก่งแต่ปาก อยากให้มาออกจะได้คุยกันสักหน่อยนะครับว่าไปด่าเขาทำไม ผมรออยู่นะ ติดต่อมาเลย ซึ่งชาวโซเชียลต่างบอกว่าหากไปออกรายการจริงๆ คงจะเป็นหงอยเป็นไก่ต้ม และคงบอกผมรู้เท่าไม่ถึงการอีกแน่ๆ คนแบบนี้ ล่าสุด เพจ เฟซบุ๊ก อีซอขยี้ข่าวได้โพสต์คลิปหนุ่มที่ด่าคนอีสานคิดว่าจะสำนึก ที่ไหนได้บอกด่าออกมาจากใจ ใครรับก็รับไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดไทย ดอท คอม ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ